สวัสดีครับวันนี้เราพามาที่วัดศรีสะทองนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ มาไหว้พระราหูนะครับ ครับวันนี้เราก็เตรียมมาเองนะครับมี องุ่น นะครับมีองุ่นมีกาแฟนะครับมีโอเลี้ยง มีขนมนะครับมีช็อกโกแลต มี มีข้าวด้วยครับนี่ครับมีไข่ แปดอย่าง นะครับ เตรียมมาเองนะครับไม่ได้เอาที่วัดนะครับที่วัดก็จะชุดละ
สามร้อย
สามร้อย นี่ก็เตรียมมาเองงบก็หนึ่งร้อย
สามสิบ
ร้อยสามสิบนะครับ มาเช้าไปน้ำมันตะเกียงยังไม่มา เนี่ยปกติน้ำมันตะเกียงอยู่นี่นะยี่สิบบาทนะ
ใช่น้ำมันตะเกียงยังไม่มา
อ่าน้ำมันยังไม่มานะครับ อ๋อมีงานบวชด้วยรถเลยเยอะเลย
อืม ของกดเลี้ยงหน่อยไหม
โอ้ดูลูกลูกลูกหมากเลย
ก็กินผักไหม